สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Wolves Gang Channel ครับสำหรับวันนี้เราก็มาแข่งแมตช์ TOAC เก้าร้อย
สำหรับแมตช์ TOAC เก้าร้อย นะครับ กติกาก็คือเราจะยิงกัน สาม ระยะ ระยะละ สามสิบ ลูก ก็เท่ากับว่าเราจะยิง สิบ ชุด ชุดละ สาม ลูกนั่นเอง คะแนนเต็มคือ เก้าร้อย คะแนน ใครสามารถยิง เต็มคะแนนเนี่ย สามร้อย ในแต่ละสกอร์ได้เนี่ย ก็จะมีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับผม
เด็กๆคันตาไปหมดแล้วเนี่ย พี่รีบตัดลงเลยนะ
มันย้อนแสงอ่ะ ติมถ่าย
ติมถ่ายอะไรเต้ ได้สามบาทอ่ะ
สวยอะพี่เต้สวย
ว่ายูทูบมันต้องขึ้นติน ไม่เอา ทัน
Action
สำหรับวันนี้การแข่งขันก็ พี่เกียร์